วัสดีครับผมวันนี้มาพบกับทีทาอีกแล้ว แต่วันนี้เรามีประกาศสำคัญนะครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอกก็หลาย ๆ คนที่ติดตาม stream บาสก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเรากำลังจะย้ายไปที่บ้านใหม่ของเรานะครับ บ้านเขียวก็คือซูปไลฟ์นั่นเองนะครับผม ก็เขาได้มาสนับสนุนบาสนะครับ ช่วยอะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นั่นนู่นนี่ blah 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 แบบมีคอนเทนต์มากขึ้น หลาย ๆ อย่างที่แบบซูปมาสนับสนุนคือดีมากเลยครับ ดีมากก็จะไม่ได้ไลฟ์ ใน YouTube แล้วนะครับ แล้วก็จะไม่ได้ไลฟ์ใน Twitch แล้วก็อยากมาประกาศให้เพื่อนๆ ไปติดตามกันได้ที่ซูปไลฟ์นะครับผมซูปไลฟ์ Teetawat นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ แต่บ้านแดงบ้านม่วงไม่ต้องเสียใจไปไม่ต้องห่วง เพราะว่าบาสจะลงคลิปให้เรื่อยๆ แล้วก็จะมีทัวร์นาเมนต์ไม่ว่าจะเป็น Deadlock Overwatch หรืออะไรพวกนี้เราจะทำกันเต็มที่เพราะว่าซูปจะมาสนับสนุนเราตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างซูปไลฟ์ด้วยนะครับผมก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับซูปไลฟ์ Teetawat นะครับผมฝากไปกด follow กันสักทีสองทีนะครับ ก็จะไปย้ายไปที่นู่นแล้วฝากบอกเพื่อนบอกพี่บอกแม่บอกน้อง ฝากบอกกันนิดนึงครับว่าทีทาย้ายไปซูปแล้วครับผม ฝากด้วยครับขอบคุณครับผม
นี่มันไม่ได้แล้วป้าแผ่นนี้มันยิงอย่างเดียวแล้วว่า
แผ่นนี้มัน
ก็ใช่
แล้ว
แผ่นนี้ต้องปืนล้วนหรอ
เฮ้ยจีนว่ะ
ไอจูมาอยู่ด้วยกันอีกดีไอ้เฮียกูจะขุนวะไอ้พวกมึงไปสลับไปดิ
เอาเลนกลางเอาเลนกลาง
ไปเล่น
ไปรับเลนหนักให้
เฮ้ยนี่ไอ้นี่เล่นเป็น
เอ้ยกดผิด
โอ้ยเห็นฮีโร่เราชีฟวิลาดแล้ว
โอ้เอ้ยเอ้ยมึงสองคนสลับพวกกูดิ
โอ้ยชีวิลาได้
เออเออพวกมึงเอาไปเจอ
กูอยากกูอยากเล่นเลนสบายแล้วมีเงินแล้วกูไปฟาร์มชิวๆอ่ะ
อ่าอ่า
ไอจูเอามานะเกมเกมตะกี้แค่นะไอ้สัตว์
ได้พี่เอ้ยมันขึ้นมาเอ้ยนี่เป็นนะมันขึ้นมาข้างบน
เลนซ้ายเควินอยู่ข้างล่าง
ไอ้นั่นน่ะเล่นเล่น
พาดอกหาเกาเควินอยู่ในเวลเหรอ
บนสองตัวเลยพี่ข้างในมีสองตัวเลย
อยู่บนหมดเลยเหรอ
ไม่ไม่กูเล่น
เฮ้ยเพลลี่แล้วเพลลี่แล้ว
ไม่เห็น
เจ็บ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 หลอดหลอด
โดนยิง
มันขึ้นบนไงวะน้องสอนด้วยเด็
วอลจัมพี่
อ๋อเฮียโดนแพ้ดิ
ไปไปหนึ่งโหลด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 อยู่
เจ็บอ่ะมันเจ็บอ่ะ
ตายเลย
อ่ะมั่วเนี่ยเฮ้ยเป็นอยู่มันมั่วไหมมันขึ้นบนแล้วมันก็โดนกูแล้วมันก็มากดแพรรี่ใส่หน้ากู
ไอ้กูทรมานจังวะฮะ
โดนเหี้ยเฮดยิงกด
น้องเราอาจจะ
เฮ้ย
โดนทรมาน
โอ้ยทรมานจัง
กูยิงไม่โดนพอ
เออ
อนาวอ่ะ
โอ้
โอ้ยพี่จับพี่พี่พี่ผมยังไม่มีตังค์ใจเย็นพี่
พี่แม่น้องตายโอ้ยตาย
พี่จับผมยังไม่มีตังค์พี่ชิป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 เอาชิปเอา
เฮ้ยผมโดนข้างหลังตายพี่
ได้ได้ได้
แล้วจุกจะปะ
ไม่ได้
ตายละมันโดนพี่
อ๋อยังไม่ได้เชฟ
มึงเหลือแดดอยู่ไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
จากเว็บนี้ซื้อของ
รอดีนายอย่างเดียวไม่ใช่
ได้ได้
ชิ
แม่ตัวสองตัวที่แม่งแบบดุมยิงทั้งเบิร์ทั้งไฟทั้งไอ้เนี่ยสแต็กอะไรเนี่ยคือจะ เจ็บหนัก
Now go out there and impose your will.
แสดงเงินดำเนาะ
มาแล้ว ตามมันเลย
ไม่ดูไปเล่นไงเฮียเนี่ย
ต่อหิวเรื่องอะไร
ใช่ครับผม
โว้โว้โว้ What's that บอกฝากไหม
ไม่ห้า
มาสองตัวมาสองตัว
โลเหมือนกันครับ
เก็บกัน
เล่นเลย
สองซับสองซับ
มันเอาไป
นี้ได้ไหม นี่ดึกแล้วอ่ะ ให้ นี่กี่โมงบ่ายสี่โมงเพื่อน
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
เนาะ
เดี๋ยวนะ
มันยิงเอามาเลยไง
ใช่ไอ้ใต้รีเจนแม่งเลย
ไปด้านหายวะไม่ขวาพี่
หลังมาหลังมา ฟิวอินฟิวอินฟิวอย่าโดนเยอะอย่าโดนเยอะ
กลับละ เออ ไม่นะมาได้
จังวะ ลองมา
ที่มันดันมานิดนึงได้นะไหม
ได้ผมว่า
เพราะกูกูไม่เล่นเลยแล้วนะกูไม่ยิงแล้วนะกูจะยิงกูจะยิง รอดีนาย
มันขึ้นบน
พาดอกขึ้นให้ครับ
ได้
ไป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 
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์โชว์ท่าสุด
โอ้ยไม่ได้ว่ะ โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไม่โดน
ตายอะเด็ก
เอาเดี๋ยว ช่วยอยู่
เออเออเออไม่ไม่ซาละโอ้ยมันนับบีมนำเหรอวะ
มีมีพิเซอร์ดิ
จำแผ่นพัก เกือบ
อาทิตย์เรื่องไรชี
เออขอฮีลิ่งไลท์กัน เจ็บเลย
ไม่ตาม
เจ็บเลือดจะใช่เจ็บ
เฮ้ยไม่มันไม่ซื้อของเลยเกมแม่งบั๊ก
เจ็บเจ็บเจ็บไปที่นี่เจ็บอยู่ ทีเดียวเลยทีเดียวเลย
ซื้อของแป๊บ
พาราดอกสองจุดห้า
เมียนตีก่อน
ไม่ตีไม่ตีไม่ได้ปะ
ได้เนาะ
มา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 ทำลั่นนะ เดี๋ยวนะให้ตายได้
เฟิร์มันช่วยเฮียไม่ได้
ไม่งั้นจะขึ้นได้ไอ้เหี้ย
โอ้ยป้อมแม่งตี
มากมากใครอยากเรียนอยู่
โฟกัสดีนายกูโฟกัสดีนาย
ผมยกมันได้เนี่ยวิ่งไปแล้ว
เหี้ยไม่มีแต่ไม่หลา
ยกมาดิยกมาดิ
ยกนะยกนะ
พี่จับ
ไอ้พาดอกมีตัว
เลือดสามร้อยโดนเลือดสามร้อยโดนมาร์คตาย
เอาไล่ไล่มันโดนเหมือนกัน
เจ็บพี่เจ็บพี่เจ็บ
ได้ได้
มีโดมแล้วด้วย
มันมีโดมด้วยสู้ลำบากแล้วตอนนี้ มันสวาปเข้าโดม
พี่ซื้อของแป๊บ
เจ็บ
ต้องออกดีวายบาเรียว่ะหนึ่ง
เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้
For a two A M metro ride.
ดีวายไปเลย
โอ้เฮิร์ตแมน
โอ้ฟอน ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเล่นขวา
สวัสดีนะ
เดินแหลมละ
ได้ได้
เราหาจับหนึ่งตัวก็ได้นะ เอาพาดอกอะพาดอก ถ้าเป็นไปได้
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ปาดซ้ายเกิด
เควินเควินเควินเข้าละระวังนะเควินอ๋อเควิน
ไม่มันไปฟาร์ม
เอ้ยพาราดอกได้ ได้
เองรอปลาแบบตอนคลิปมาแถวหน้าป้อมนะแบบ ระวัง
ได้ได้ได้
ไม่ตาย
ไม่เบาจังวะ
น่าจะคอนเทนต์ยากแล้วไม่มีสกิลแล้ว ระวังถ้าระวังไปนะ
หลังเลยเยอะ เฮ้ยตาได้ตาได้ ได้ดูได้ดูหลับไปแล้วหลับไปแล้ว
เฮ้ยพาดอก
พาราดอกพาราดอกพาราดอก
มันโดนมันโดนมันโดน พาดอกอยู่ข้างนอกอยู่
รีโหลดมา เหี้ยเอาอยู่ข้างๆกูไอ้สัตว์นึกว่าลง
จัง Now that was quite lucky, wasn't it?
โอ้เราโดนเควินตายไปเนี่ย
ยูแต่มันไม่มีเอมันเลย
รออะไร
ผมผมไม่ยิงทางไม่ชาผมไม่ยิงทางไม่ชา
อืม
พี่มันไป
พาราดอก
ดันได้ปะ
เคเนี่ย
เดินหรือกูเดิน
รอรอรอ
ผมเดินเนี่ย
บนไปอยู่บนไปอยู่บนไปอยู่
ออกแล้วออกมา
มีเฮลิ่งไลท์มีเฮลิ่งไลท์
โอเค
ไอ้เฮ็ดซ้ายเฮ็ดซ้าย
สบาย
ได้เฮ้ยผมฉีก
เอาไอ้เหี้ย
ฉีกได้
เน้น
รอดีนานได้ไหมเดี๋ยวพี่จัดยิงคลิปให้
ฟาร์มแบบ
ยิงป้อมนะยิงป้อมนะ
ไอ้เหี้ยมาไม่โคตร
วิ่งไปแล้ว เดี๋ยวขอซื้อของก่อน
เราเจอเลนแล้วเนาะ
เรียน
เออโดนเดมอนว่ะ
โอ้ยเจอจีนสองตัว โอ้ยไอชีบอกดีเคมา เนี่ยมึงก็
ไม่ใช่อยู่ไปข้างบน
ป้อมให้แตกได้หมด
ทำอะไรอ่ะ
จะลอง
คลิปได้คลิปได้
ข้างล่างพี่ข้างล่าง
ได้พี่ไปสี่พี่ถอย
อะไรอ่ะสเต็ปเขาเยอะมากเลยแต่เขาเล่นมั่วมากเลยอ่ะ
มั่วเลย
จุ่มจุ่มจุ่มไอ้นี่มันก่อนวิ่งมันก่อนตู้ตู้ตู้
มัน
มันมันมัน
ไม่ล้ำเลยวะ
เอาหมดเลยไหมแถบซ้าย
เราป้อมก็ได้เอาป้อมก็ได้
เออ
มันมีแค่ทวอป
ขอกำลังเติมด้วยดู
เล่นไหนเล่นไหนเดี๋ยวไป
โดนพาราดอกนะ
ต้องไปช่วยขวา
อย่าเพิ่งต่อย
อ๋อดิ
เดี๋ยวรับให้
มันมันมี
โดนสวอป
มันมีเทคนิคการต่อยอยู่ต้องต่อย
ไม่หรอ
ใช่มันจะได้นั้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
จับจับจับเควิน
มามาเดี๋ยวผมไปเดี๋ยว
ไปเดี๋ยว
อยู่ damage ไม่มีเลย
โอ้ยแม่งดี
มาแล้วน้องเจนเจนน้องเจนโนหนึ่งมาแล้ว
มันได้ว่ะพี่
อะไรนะ
ไอ้เลนนี่หายนะเว้ยเลนนี่หายสองแล้วเว้ย
พาราดอกอะไรวะ
มันกลับไปแล้วปะ
กลับแล้วเหรอกลับไปเลยเหรอ
เฮ้ยอีฟนามาอีฟนามา
อีฟนามา
เลนนี่หายสองเลนนี่หายสอง
เหมือนเห็นมันไปแล้ว
ชิปคลาสสิกชิปพี่ แต่มันไม่มีอติพี่
เดี๋ยวซื้อไอ้นี่ให้
เออโดนคลาสสิกชิปอ่ะ
แต่เกมไม่ต้องซื้อไอ้นี่ให้หรอจะลงเกม
คลาสสิกชิปเจอคลาสสิกจุก
มันเดียวอยู่มันเดียวอยู่เหลืองมันน่าจะไปไปเขียว
เควินมานี่
ไอ้นี่พาราดอกอยู่ตัวเดียวพาราดอกตัวเดียว
เล่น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 
โหดถังไม่โดน
โถถัง
โอ้ยไอ้นี่มาว่ะ
เฮียมันยิงมาร์กเก่งนะพี่ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยมาเต็มเลย
ได้ไม่มีม้าเก่งหรอ
เออมันเอาแต่มาร์กเนี่ยไอ้ damage มันไม่ใช่จับปืนนะ
โอ้
เฮ็ดไปนะเฮ็ดไปนะ
ดีๆได้ไม่เอาไอ้นี่
มาแล้ว
ได้แรงจังวะ
กลับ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 
กลับกลับ
ไอ้มัน
พี่ชิปมาพี่ชิปมานี่พี่ชิปมานี่
โอ้ยไอ้เหี้ยมัน
ไหวปะน้อง
บีมอะไรใส่กู
ไม่เยอะไม่เยอะ
หนีแล้วพี่หนีแล้ว
ไอพี่ถอยนะ
สันดานคนเกมนี้ยังไงก็เหมือนเดิม
เฮ้ย
เฮ้ยยังไหวกันอยู่ปะยังไหวอยู่ปะกูต้องเดินยัง
ยังพี่ผมไหวอยู่อะ
จริงที่จุดมาเหมือนได้สาม
ดีเคใส่กูยูดีเคไอ้นี่สองตัวเดี๋ยวไม่เจอ debuff ไวสัตว์
เออเออมาอยู่มาอยู่
เฮ้ย debuff เกมนี้โคตรคุ้มเลยนะเว้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเนี่ยบาบาบาถ้าถ้าพันดันต่อบอกกันนะ
ได้มันไปเลนข้างไปเขียว
ไม่เกี่ยว
ตัวไปเขียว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 ไม่สู้เลย กูสิบเคอ่ะไม่กล้าสู้กูหรอก
พวกเร็วนี้
ขอเคลียร์ตัวเดี๋ยวนะ
กูได้ debuff เดี๋ยวกูช่วยเดิน
ชิปว่ะ
I see Kelvin.
ไม่เล่นเลนมันไม่เล่นซ้ายกับกลาง
ขออนุญาตฟาร์มนะพี่จุ๊บขออนุญาตฟาร์มนะพี่ไปนอกบอลนะยังไม่ไหวแล้วไม่เอาคุณนะ
ไม่ดาดล้ำปะ
ได้เลยคิวบีมละมา
แม่งแบบยิงมาเก่งจัดอะ
เควินมันเล่นยิงอะ ไม่ได้ซื้อของทำอะ
คิดจุก
กูโดนละเฮ้ยออกอยู่น้องคิว รอดเปล่า
If you need more protection,
โอเค
you know where to find me.
สามตัวนะอยู่นี่สามนะครับ
กูเราไปกูเราไปกูปิดเดี๋ยวกูปิด
โอ้ยัดแม่ยัดแม่
มากำลังมากำลังมา กูได้บ้าเขียวอะ
มาแล้วมาแล้ว
จับได้จับได้
เฮ้ย what the fuck what the fuck
เฮ้ยมีตัวทีพีมา
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาซ้อมเหมือนกันกูมาซ้อมเหมือนกันเล่นได้เล่นได้ไม่ต้องกลัว
ยิงแต่มาร์กเนี่ย
มาต่อได้ป่ะมาต่อได้ป่ะ
ไอพี่ โอ้ยตายนะ
บังเลยบังเลย
นะกำลังไปเหลืองกำลังไปเหลืองเหลือง
โอ้ หวยเหี้ย
จะไปกันเหลือง
ไปกันเหลืองกูไปกันฟ้า
ออกดีบัฟก่อนยัดแม่
ไปพี่น่าถึง
ไอ้จี๊บมันโลภมันอยากเก็บแบ็ค ตายเหรอเนี่ย
เทเทเท
ไม่เอา
ขออนุญาตฟัง
จี๊บอยากเก็บถุง
มันสเต็ปมันเป็นอยู่นะเว้ยพวกมัน
เป็นอยู่
มันเรียกคนมาลุมกูถ้ากูมีดีบัฟนะกูไม่ตาย
ได้ออกนะครับเกมนี้โคตรคุ้ม
ผมกะยังไม่ออกคิดว่ายังไม่สู้
กลับมาเหลืองใช่ปะงั้นโฮเวฟนะหรือว่าจะฟาร์มป่ะ
มาหากูถึงที่ ผมฟาร์มละ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวฟเวฟเหลืองดันเข้านะไม่ได้ไปแตะนะ
ได้ได้ได้
ไอห้องห้องสล็อตไม่ฟาร์มเสียดายอะ
ทำเลยมึงทำ
เอาเหลืองอะไรก็ได้นะผมน่าจะไปไม่ทัน
เงียบ
มันอยู่ตรงนี้กันอะ
เขียวมันหายไป
โดนดีนายเลย
มันมันไม่ค่อยแบบโผล่มัว
มันไม่โผล่มัวละ เฮ้ยเอินได้ปะไอ้เหี้ยฟอสมันสู้หน่อยเว้ย
ไอ้พนักงานอยู่นี่ มานี่ดิ
ไอ้จุกไปเต็มเลยใครอะไอ้จุกไปเต็มเลยสาม ห้ามึงสามตัว
เรื่อง
รอดไหม
รอป่ะกูเรามากูเรามา มากูมากูมากูมา
พยายามหนีอยู่พี่
เออ มากูมา
ตามผม
นี่ชิปอยู่นี่แดนแล้วแดนแล้วแดนแล้ว
เฮ้ยมันเข้ามาพวกเจนี่
ช้านะ
ได้น้องพี่มาพี่มา
หนึ่ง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 แม็กหนึ่งเลยแม็กหนึ่งเลย
ไอ้จับเพชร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 
มาเล่นพี่อ่ะชอบพี่
เดี๋ยวต่อได้อ่ะแค่นี้
มีดีเคมีดีเคเริ่มไม่ขึ้นเริ่มไม่ขึ้น
นี่นี่นี่หน้าหน้าขวา
ไปหนึ่งบัสจับเพชร
เออว่ะ
ระเบิดไม่โดน
ตาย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 
เฮียพี่
ดันแม่งเลยดันแม่งเลยเนี่ย
พี่มีดูสามมันแค่มาคนเดียว
สวย
เฮ้ยเดี๋ยวก็แตกว่ะไม่เป็นไรปะ
แต่ไม่เป็นไร
โอ้ยเอ้ยพาดอก
เหลืองเหลืองเหลืองไม่เหลืองมัน
เออโอ้ยพาราดอกโอนเลย
จุกพี่อยากกลับไปซื้อฟอร์ดิจูกับว่ะเดี๋ยวพี่มาจุก
บอกมันมัน
ไม่แตก
มันเกิดมันจะเกิด
แล้ว
ไม่ได้ไปช่วยนั้นนะเกียร์เกียร์เกียร์ป่าได้เกียร์ตู้นะ
Fuck bro
โอ้ my god
ฟาร์มกันสงบ
โอ้ my god
ไม่ไม่ให้กูฟาร์มกูรู้สึกได้
กูเดินให้น้องเดินให้ทั้งแมปเลย
พาดอกออกเคมีคอลเลยเร็วจัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้ากูไปเล่น carry rank สูงกูลำบากกว่านี้ว่ะ
สามตัวเนี่ย
เออเออเออสองตัวเหลืองสองตัวเหลืองสองตัวเหลือง
โอ้ยังไม่อยากไปบวกเลยไปนึงได้ปะมีสองพันเก้าร้อยสามสิบเก็บรุนซ้ายได้ปะเก็บรุนซ้ายได้ปะ
ไม่ได้ไม่ไม่มีโอกาสเลยเวทมันมา
ไอ้กันกัน power ขวาถูกปะ
เอาเบาหน่อยเออ
เอ๊ะ reload เฮีย
เป็นนึงขอซื้อเล็บเป็น recharge ก่อนเก่งละ
เฮ็ดอยู่นี่เฮ็ด
มาฟอร์ไอโบ
ที่สองตัว
อะไรน้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทำคือตัวเก็บไปตัวนึง
เฮ้ยเรา
มีฟนาเก็บมีฟนาเก็บ
เล่นน้ำเงินนะ
น้ำเงินได้แล้วเว้ยฟอนเล่นน้ำเงินอ่ะแล้วไกด์อยู่ไกด์อยู่เขียวไกด์อยู่เขียว
เฮ้ยเฮ้ยนี่จะมาเยอะ
มาตีผมจะตีนะ
ได้ได้ได้พี่ดูอยู่
ไอ้พายุไปละ
ไอ้นี่ไปไม่ได้นะ
มาด้วยเหรอเนี่ยน้อง
เฮ้ยอยู่ข้างใน
เฮ้ยเฮ้ยจับจับพาราดอกจับพาราดอกเด็กอยู่ข้างหลัง
ตายตายตายเรือไหน
พาราดอกไอ้แบ็คใหญ่ด้วยแบ็คใหญ่
เงิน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 เอามาเออมึงมามึงมา
ไอ้เหี้ยแบ็คกูเย็ดแม่
ไปพี่
เอาไป
Don't fuck with my back man
เอานี่นะนี่นะ
ไปหาชิปแล้วไปเขียวต่อนะ
สวยอุ้ยเอา
ผมตัดป่ามันไม่ได้ไปนะ
เออเออเล่นกับชิปเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ยืนเลยนะพี่ไม่ยืนเลยแล้วพี่ไม่ยืนเลยแล้ว
ผมพิวไม่อยู่ผมพิวไม่อยู่
เฮ้ยแต่ไม่โดนเฮีย
เหลืองต่อเป้าบูทมาเหลืองต่อเป้า
มา
เจ็บ
ได้ได้
คือนี่มันจะเอาแต่หมาเลยเฮ้ยมาสิบสองเข็มไม่กลัวไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่รับฟัง
มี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 บาเรียมีบาเรีย
เฮ้ยโอ้ยอีพาราดอก
ไหนไหนไหนมาดังกูนี่ไหน
พาราดอกข้างหลัง
ผมต้องรับน้ำเงินอ่ะเห็นไหม
โอเคโอเคเห็น
พาราดอกอันติไปแล้วนะข้างหลัง
อุ้ยพี่จุกอุ้ย
พี่ตายคนเดียว
That's not good
ไม่ไม่ค่อยมี damage อะดีเฮีย
ไม่ดีเลย โดนโดนปาดคอ
เอฟมาอินเฟอร์มาไอสัตว์ไม่แตก
โอ้ยปล่อยกูไป
ปัญหา
ปล่อยกูไป
ปัญหาน่าจะพาราดอกอะ
อย่างเยอะเลยตอนนี้เยอะเลย
สามชิ้นเลย
ด้านขวาได้
เออปล่อยกูไป
เดี๋ยวไปผมไปด้วย
ตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัวไม่ดันไม่ได้ไหมเป็นเฮกับอินเฟอร์อะ
มันฟาร์มต่อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องไม่ออกมาไม่ออกมาเสียเวลาเฮีย
ปัญหาน่าจะพาราดอกอะ ก็คุ้มนะได้ชีฟได้ชีฟได้โอ้โหได้ได้แทบทุกตัวเลยชีฟก็อันติกับสกิลสองไม่ได้
ต้องเราเราต้องการเซเลนกิฟกันไหมไม่ไม่เอตอนนี้ทีมต้องการอะไรผมบอกให้
ไม่รู้
ผมผมผมมีหกพัน
แต่เราไม่เฮกช่วยจับก็ได้
อยู่ตรงนี้สองตัว
โอเคโอเคโอเคงั้น
เฮียอยู่ไม่รู้อะ สามแล้วสามแล้วอยู่นี่สามอยู่เขียวสามมันจะมาจับ
ได้ได้
ไม่ติดสโลก็
ซื้อเองซื้อเองซื้อยิงสโลมาก็ได้
มันมีอินเฟอร์นัทอะดี
เนี่ยไอ้มิติมิติสโลถ้าทำดาเมจจะสโลซื้อมาละ
อ๋อเอ
แม่เดี๋ยวกูขอฟาร์มเลยกูกูขออีกนิดนึงเลยกูขออีกนิดนึงเลย
มันไม่ปล่อยให้ดันความเนี่ย
เออไม่ปล่อยแป๊บนึงกูขาดสองร้อยอย่าเพิ่งเล่นนะ
ได้ได้ฟาร์มฟาร์มฟาร์มนี่ก็ได้พี่
ไม่ไม่อย่าอย่าตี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 
อ๋อก็ได้ละก็ได้ก็ได้
ไม่ชอบไอ้พาราดอกโอ้พาราดอกออกเซฟิลิตอาร์เมอร์เต็มด้วยของจริงตัวเนี้ย
แต่มันกล่าวกูตายเลยเหรอ
เฮ้ยอันนี้ได้ป่ะชิบ
ตัวนี้
อู้
เฮ้ยเหลืองกูได้นะจับได้ปะ
พี่จุก
ไม่ได้ไม่ได้จับไม่โดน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 
เลย
โอ้ยตายปะเนี่ย
กำลังไปเหลี่ยงนะกำลังไปเหลี่ยงนะ airdrop กำลังไปครับ
ตายวะโอ้ไม่ได้วะ
ทิ้งบอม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 
โอ้ยดูมันเล่นเป็นไหนมันเล่นโอ้
ไปพี่จุก
เอากูเนี่ยเอากูเนี่ยโอ้ มันเอาโคตรเหี้ยเลย
I see Shiv.
สวยโอ้ยพาราดอกมันมามันมันให้
ตัวตรงนั้นกี่ตัว นั้นกี่ตัว
สอง
ถังถังโดน
สองสามตัว
ดันเลยดันโลดันโล
โอ้ยไม่โคตรไอ้สัตว์ไม่โคตร
เอ้ยมึงบอกจะมา
ต่อยไปเร็วต่อยไปเร็วกูโดนพิลึกได้เลยไอ้เหี้ยจอกูต่อยเร็วไอ้สัตว์จอโอ้โหเย้ย
แกรี่หันหันหันจอหันจอ
เหี้ย
โอ้แต่ไอเทมพาราดอกแม่งโคตรน่าเกลียดเลยมันตัวโลคิว
ดับเบิลบอมก่อนไอ้นี่แม่งยิงไม่หยุดยิงตามเฮ้ย
เดี๋ยวนะต้องกลับว่ะเลนฟ้ามันจะแตกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันฟ้าให้เดี๋ยวไปกันฟ้าให้ทันหรอวะไม่น่าทัน
ผมจับมา
เฮ้ยได้ได้ได้เฟิร์น
เลยจะวิ่งเรียกเลย
อินเฟิร์นนะจากเฮดไม่น่าห่วงห่วงไอ้พาราดอกอะไอ้นั่นอะไอ้อาบังอะ
ล็อกดาวน์เลยไหมล่ะ
ล็อกดาวน์
เคยเคยไหมเคยไหมเคยได้เคยเคยไหม
ถ้าถ้าจิตใจโหดร้ายก็ออกก็ได้เอกันพาวเวอร์ด้านขวานะ
เกิดโฟกัสตัวอะไร
คนจะเก็บเอิญไอ้เหี้ยมึงมึนเนี่ย
ก็อาบังกับพาราดอกอะพาราดอกน่ารำคาญ
ได้ได้
มันจะ
อะไรก็ได้มั้งบ้าผมว่าเพราะเดี๋ยวมันมา
เออ
ไม่เคยอยากเก็บไอ้กันพาวเวอร์อะไรเนี่ยเป็น
The spirit urn is waiting to be claimed.
เก็บไม่ได้
You have
ผมเองผมเองไม่ต้องเกี่ยงกัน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 เว้ย
โอ้ยมือลั่น
นั่นเฮ้ยเอาไปเยี่ยนี่ดิมา
อ๋อได้
เอาไปดิ
พาพาบิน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 
เฮ้ยผมว่ามันมันเรียกเพื่อนมาลุม
บักว่ะ
มันตกมันตกมันตกแล้ว
เคิร์ดเคิร์ดเคิร์ด
go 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 green light green light
อ่ะเอาไม่ทำอะไรไง
จะร้องแค่
ไม่เป็นไรเห็นเห็นไอเทมเฮดเราไม่ค่อยเป็นห่วงอะไม่เป็นไรหรอกเกมเนี่ยเฮดของมันวัยรุ่นจัดอะไม่เป็นไรหรอก
วัยรุ่นจะนะ
โอ้ย
เออดูของมัน
อันนี้รุ่นรุ่นเมตารุ่นน่ะอีเฮ้ย
บิวนี่
รุ่นไหนวะไอ้สัตว์
ไม่ดันออก
น่ากลัว
ล่าสุด
เนี่ยอยู่
รุ่น
เห็นแล้วกลัว
สามตัว
รุ่นแม็กเดียวตาย
รุ่นนี้เห็นแล้วกลัวถ้าอยู่ในทีมเดียวกันเองอะ
แล้วเดียวตายดิไม่มีกี่นัดอะไอ้เหี้ย
ยี่เฮดวันแม็กอะแบบเราตั้งชื่อคลิป YouTube อะนี่จะมาสอนเล่นเฮดแม็กเดียวตายครับผมตายทุกตัว
ตายทุกตัว
ไอ้ไม่ตายเอาไปเป็นร้อยนัด
เออ
Don't get dead.
ชี้ไปไหนข้างบน
เดี๋ยวเราคุณดาวไปนึง
ตายตายตาย
จับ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 อุ้ยมันมีดีบัฟรีมูฟเหรอโอ้โห
มามา
แย่
บูทไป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 
กำลังทีพีกำลังทีพี
กระโดดวับนี่
ตายว่ะ
ไหวนะไหวนะไหวนะ
มาแล้วบอสมาแล้วเฮียบอสมาแล้ว
กำลังมาไหวไหวไหวกำลังมากูเรามา
เอ้
ไหวไหวไหว
ชีฟมันออกรีมูเวอร์ใหญ่นะ
อ๋ออ๋อ
อันนี้วิ่ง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 นะวิ่งนะเฮ้ยนี่ไงรุ่นใหญ่
ไอ้จากข้างหลัง
เอา
อยากไปหาพี่ไม่อยากไปหาพี่พี่บ้าสไม่อยากไปหาพี่
บอสได้นะตัวชัวร์บอสได้ปะสามสิบวิ
ไม่น่าเปิดประเด็นเลยวะไม่นึกว่ามันมีรีมูเวอร์ใหญ่นั่นนะจับ
บอสได้ปะเด็กๆผมเพื่อเราหายสามเลยเหรอไม่ได้ว่ะหายสามไม่ทันว่ะน้องหายสามไม่ทัน
เสียงไอ้ที่มิลาดยิงอยู่ซ้ายเราทีพี
มิลาดมิลาดวะมิลาดวะ
ไอ้สัตว์
เอาตู้ไหมก็ได้
ไปไหนวะเนี่ยเอิญเออไว้ก่อนเลย
โอ้ยแม่งสายยิงเต็มเลย
ผมมันออกวางตอนนั้น
Someone's using their noodle. A boon from your patron.
ฟอนป่ะฟอนไฟป่ะฟอนไฟป่ะเด็กๆหาเรื่องป่ะเด็ก
มัน
บินไหม
มีวักก้นกับรีมูฟนะไม่ไม่เก็บเก็บเก็บบินไว้นะบินนับเต็มหรือเปล่าถ้าถ้ามีถ้าเต็มมาบินเก็บไว้เก็บไว้
เอาเดี๋ยวเอาตัวไหนอ่ะมิดเหรอ
ๆเอิญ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 ดันคลิปดันคลิปขึ้นดันคลิปขึ้น
เดี๋ยวได้
ถ้ามันอยู่เยอะไม่เอา
อย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่งส่ง
เอายังไม่ส่งยังไม่ส่งดันคลิปไปก่อนดันคลิปไปก่อน
จริงๆอยู่เยอะก็สู้ได้นะ
ก็สู้ได้หมดเลยอ่ะ
เอ้ยมัน
เอิญแทงกูหน่อยเดี๋ยวคนนึง
อันหนึ่งเอาชีฟก่อนเลย
อยู่นี่
ต่อได้ปะต่อได้ปะต่อได้ปะ
ได้ได้ต่อได้
ตามอยู่ตามอยู่ เจมพาดอกอยู่ซ้าย
เออเคิร์ดเคิร์ดเคิร์ดไม่ละเคิร์ดตัวไหนวะไม่ละไม่ละ
ยกเลย
ฆ่าได้แบบนั้น
เข้าได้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 
ทางเรา
มันแพรรี่ทำไมวะ
ไอ้พาราดอกพาราดอก
สายปืนด้วยไอ้เหี้ย
เจอคาริโคนก็ไอ้นี่มันต้นเมมโมรี่
ทำไมวะ เล่นต่อยกัน
เวลาสองเลยแล้วเข้าไปคาริโคมันชอบยับหนึ่งแอบไล่
โอ้ยเจอแม่งเด้งเนี่ยเหี้ยอย่าดิ
เฮ้ยเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อ๋อว่าแล้วทำไมมันถึงเวลากูสองแล้วมันชอบกดแพรรี่เลย
ใช่ไอ้คาริโคปกติชอบแอบเนียนไรอุ้ย
ดีนะโง่กูเลยไม่โดน
ลับตายมันอันตีเลย
ไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่ พี่ชิปมาพี่ชิปมาเพทอนก่อนได้เปล่าเด็กๆเพทอนก่อนได้เปล่า
เลยเลย
เพทอนก่อนได้เปล่า
แปตรอนแปตรอนแปตรอน
นะเมียสีนะอยากลั่นว่ะ
ลั่นลั่นเลยอยากลั่นลั่นเลย
รวมมารวมมา
ลั่นลั่นเลยลั่นได้ลั่นได้
กำลังหากำลังหามุมอยู่กำลังหามุม
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยพาราดอกโอ้ย พาราดอกมันรอเล่นงาน
อีกสิบวิอีกสิบวิอันติพาราดอก
ถ้าเราขอเล่นเลยพัก กูให้มึงอยู่หลังวอลเลย
ได้สองตัวเอ๊บ จุดนัดพบจุดนัดพบ จุดนัดพบเลย ลั่นลั่นเลย
โอ้ย
เจ็บเลยก็ได้นะเนี่ยเจ็บเลย
นั่นเจ็บมากไอ้นั่นเจ็บมาก ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
โอ้ my god
เคอรี่เฟอร์เคอรี่ฟา
โอ้ my god
เคอรี่เคอรี่เคอรี่ไม่ทันละ โอ้ my god
เฮ้ยมันจะไม่จบ
ไม่ได้ว่ะกูโลว่ะ โลว่ะ
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยโมเมนต์เนี่ย
โอ้ยมันทิ้ง
โอ้ยเยี่ยมตัวเล็กสี่คิงดิ
เฮ้ยมีแค่สวนมีแค่สวนมีแค่สวนเดี๋ยวเลือกกูมาเดี๋ยวเลือกกูมา
ได้
เออทำตัวให้น่าอร่อย
เล่นนะกูเล่นนะกูเล่นนะ
อ่ะเดี๋ยวทำตัวให้น่าอร่อยอ่ะ ถอยปะพาราดอกมานะบัส
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้ยโดนเทสอีกแล้วพาราดอกมา
กายเรายืนอยู่กายเรายังยืนอยู่
โดนสวอป
เยี่ยไม่มีของไม่มีสกิลสองแล้วว่ะเอาไงอ่ะหนีดิ
ได้สวนได้มึงมึงไขไปมึงหนีไปมึงหนีไปเดี๋ยวรอเลือกกูเต็มเดี๋ยวกูไปสวนให้
หนีไม่ได้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาออกมานี่มูไปความเร็วแสงเลยบอกเลย
อุ้ยชนะนี่ จริงชนะจริง หนึ่งโดนตายหมดเลย กูมาโต
เคิร์ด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 พาราเคิร์ดพาราเคิร์ดพารา
มีสุพิเลียสตาร์นะ
จะบอกนะ
ตายตาย
ผิวผิวไอ้สัตว์มึงเอาเวอร์พาดอก
เยี่ย
โอ้ยอะไรมึงเนี่ยใช่
เราดอกโบติ้งฮีทเดต้า
เฮ้ยตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้แม่งพังไอ้ตัวนี้แม่งตับตายเลย
ได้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 ไหนมา
ไปได้ไปก่อนเลยรอเลือกกูเลย
จับจับมันออกมาจับมันออกมา
สามวิสามวิเดี๋ยวจับ
มันออกมาเอามันออกมา
โอ้ยมันออกมาเองเลย
ว้ายมันหนีกูด้วย
โอ้ย
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
มึงอุลาเหรอมึงอุลาเหรอ
อืม
ตายซะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้แล้วเนี่ย
เก่งเหรอมันเก่งเหรอ
แม่งวิ่งมาเมื่อกี้เห็นเลือดน้อยมันบาดเจ็บเลยมันกดสีไม่หยุดเลย
เลยเหรอ
แล้วมันเอากูไม่ลงอ่ะ
นอนดีกว่า ลาเบ้
เอากูไม่ลงโดนกูสวนไง
ปึ๊บแล้วกูแอสเดนสอง